แม่ให้มาซื้ออะไร
น้ำเชื่อมครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาน้ำเชื่อมในเซเว่นบ้านอ้อมกันโอเคไหม อ่ะไปพาไปเลย
ไม่มีครับ
มีไหม ไหนยิวล็อกนี้ล็อกอะไรเนี่ย มีเปล่าดูสิน้ำเชื่อมแล้วนี่ล็อกอะไรเนี่ย
ไม่มีครับ อันนี้รส ซีเรียล
อ๋อเป็นไอ้นี่ไมโล
ไมโลกับซีเรียล
โอวัลตินไม่มีล็อกนี้เราไปดูล็อกอื่นกันไปเร็ว
นี่เป็นไมโลกับซีเรียล
ไปดูล็อกอื่นกัน อ่ะล็อกนี้อ่ะ
ล็อกนี้ก็ไม่มีอ่ะ
แล้วล็อกนี้มีอะไรอ่ะ
เป็นยาสระผมแล้วก็
เอ้ายาสระผมยาสีฟัน
ฟัน
มันจะมีน้ำเชื่อมได้ยังไงเนี่ยไปต่อไปต่อ ต่อไปต่อเลย ไหนดูล็อกนี้สิ อะไรวะเนี่ยน้ำอะไรนี่น้ำอะไร น้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำพริกอ่ะ
น้ำพริก
ไม่ใช่
น้ำอะไรน้ำเปล่า น้ำปลาไม่ใช่น้ำเชื่อม ไปต่อไปต่อ ไหนไหนยิวเจอยัง นี่ไงพ่อว่าน่าจะเป็นล็อกนี้เนี่ยมีน้ำหวานมีแหละดูดิน้ำเชื่อมที่แม่จะเอาแบบไหนเนี่ย
น่าจะแบบนี้
ฮะ
น่าจะแบบเนี้ย
มันต้องเป็นใสๆหรือเปล่า ฮะ
แบบนี้
ไหนหยิบมาดูดิ
แบบที่
ไหนดูอันนี้มันน้ำตาลทราย นี่นม นี่ไงอยู่ข้างบนใช่ไหมยิว ไหนไหน ข้างบนหยิบสิหยิบสิ ไม่ถึงเดี๋ยวพ่อหยิบให้ อันนี้ นี่เจอกันแล้วครับนี่ทุกคน นี่ใช่เปล่าไหนดูสิ โอเค